โอ้ยเสียเวลานะลูกนะ ได้เวลายัง ดูเวลาด้วยนะครับ 11:17 นะครับถ้าจุดก็เลยถ้าที่ยังไม่จุดนะครับ รอเวลาแป๊บนึง ยังไม่ถึง5 โมงเหลืออยู่ ถ่ายแบบชื้นเนาะ
อืม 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 อื้อฮือ
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ น้ำมนต์ นะครับบ่เป็นอย่างดอกคู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าน้ำมนต์เลยไปเล่นใส่ปอดฟ้าปอดฝนศิลปินผู้ไทยเล่นใส่แล้วคนห่มคนหอมคนหนักคนแข้งสาธุสาธุสาธุเด้อ
ครับลัง
มามาลูกมา เอาพอขอจุดตัวนี้ให้พ่อเนี่ย ใครจะมีคนมาจุดให้พ่อ
สาธุนะครับ ผมฝากจุดด้วยนะครับผม โอ้โฮ นะครับผม
ครับรอบฝนจะมาก่อนครับไปลงบัวลบที่ลมครับ แป๊บหนึ่งจะถึงมาพอกัน ครับ สาธุสาธุสาธุ บอลมาหลับไป ถึงมาแล้วบอกว่าเอา ขึ้นฟังเวที
เป็นบรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะครับทุกคน เป็นน้ำมนต์ครับ น้ำมนต์พรมลงมาครับ นี่ครับ
หลบฝนก่อนนะครับ
นี่นะครับผม เดี๋ยว ไปถามพี่ๆกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับเหมือน
สวัสดีครับก็
ฝนตกปล่อยๆเป็นน้ำมนต์ใช่ไหมครับพี่เดียวชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำเป็นนิมิตหมายอันดีครับ
อันดีใช่ไหมครับ
เราจะได้เฮงเฮงปังปังครับ อันเจ้าที่เพิ่นโปรยน้ำมนต์ให้เทวดาเพิ่น อวยพรให้ศิลปินผู้ไทยเฮาเจริญรุ่งเรืองสุขสุขคนครับพี่น้องครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณพี่ดิวมากครัับนี่นะครับเป็นบรรยากาศครับมีน้ำมนต์พรมลงมาครับฝนตกปล่อยๆนี่นะครับ
คร บ
เดี๋ยวเรามา ถามพี่เตยเป็นไงบ้างครับวันนี้น้ำมนต์
น้ำมนต์จากท่านเทวดา
เลยนะครับโอ้โห
ชุ่มฉ่ำมาก
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับโอ้โห ทุกคนก็คือ มอมแมมมาก นะครับ สวัสดีครับแม่วันนี้เป็นไงบ้างครับมีน้ำมนต์พรมลงมาด้วย
แม่นมื้อนี้เย็นสบายดีเพิ่นพรมน้ำมนต์ให้
เย็นสบายใช่ไหมครับแบบเพื่อนให้พรเราใช่ไหมครับ
เออนั่นน่ะมื้อดีมื้อชุ่มฉ่ำหั้นนะมื้อเย็น
มือชุ่มฉ่ำนะครับมือวันดี
อยู่ดีมีแรงเพิ่นพรมน้ำมนต์ให้แหม
อยู่ดีมีแฮน ใช่ไหมครับแม่
เอองามยามดีเนาะมีน้ำมนต์ลงจากฟ้าเนาะ
อ๋อ ครับขอบคุณแม่มากครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ชุ่มฉ่ำมาก
ชุ่มฉ่ำใช่ไหมครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้ชุ่มฉ่ำเลย
ครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
ถามว่ามันจะเป็นฝนเดียว
ครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับ
มันจะเป็นฝนเดียวที่ศิลปินภูไทเราจะเจอตลอดปีครับ
เรียนเชิญครับเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปรำบน
อ๋
เวลาออกงานจะไม่
เวที
อใช่ไหม
เจอแล้ว
นะครับ
ครับพี่
ใช่ครับ
มาครับมาครับ
นี่นะครับผมพ่อวีมาแล้วนะครับ
มาครับเรียนเชิญครับ
พ่อวีมาแล้วครับผมอันนี้นะครับบอสมาร์คของเรา นี่ครับแม่หน่วยพี่ตัง บรรยากาศก็คือจะเป็นฝนตกแบบพลอยชุ่มฉ่ำครับ นี่ครับผม
มาลูกมา
มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วอย่าออกกล้องด้วยเหรอครับน้องมาน้อย มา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 นี่เร็วมานี่เร็ว แล้ว นี่นะครับ น้องน้องอยากเข้าเฟรมด้วยนะครับนี่ครับ ตามแม่
มาเข้าแถวเลย ข้างหลังก็มาเข้าต่อแถวเลยครับมามาสู้มา ทางข้างหน้าก็ได้ครับมาที่นี่ก็ได้แม่ แก้วมาข้างหน้าครับ ต่อมาลูก
นะครับ
มาแถวไหนก็ได้
ไป ใช่ครับไปลงยูทูบของพี่ก็ถ่ายไว้ด้วยก็ได้ครับเผื่อลงหลายๆช่อง นี่นะครับ
ครับ นะก็ขอเวลาประชุมนิดหนึ่งเนาะ ท่านทราบผลหยุด ครับการที่เราจะไปร่วมทางกัน ไปทำงานร่วมกันเราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว มันถือว่าคือทำงานแผนกอื่นทำงานอย่างอื่น เขามาเป็นหมอลำคนไหนเป็นหมอลำแล้วจะรู้ คนไหนที่ยังไม่ได้เป็นหมอลำนี่จะไม่รู้ว่าการเดินทางชีวิตหมอลำเนี่ยมันเป็นยังไง ทุกจ้างกับงานของอาจารย์ที่เขามาทำ ไม่ว่าอาจารย์ที่สอนเต้น ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรี ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พวกทำเครื่องเสียงทำมิกพ่อก็จะไม่จุดจ้านทุกอย่างก็จะไม่จุดจ้าน พ่อจะเป็นคนอย่างเงี้ยด้านตลกเนี่ยพ่อก็ไม่จุดจ้านพ่อให้เขาทำเลยถ้าเขาไม่หัวเราะก็แสดงว่าคุณน่ะไม่มีประสิทธิภาพ พ่อจะไม่ทำพ่อจะไม่ไปจุดจ้านจากอาจารย์ดนตรีเนี่ยพ่อไม่เคยไปพ่อเล่นนี่เล่นนี่เล่นนี่เล่นโซนนั่นนั่นไม่ พอดีพ่อมันได้ยินครูพูดวันนั้น ว่า แดนเซอร์ คุณจะเป็นแดนแค่ประดับหมอลำเหรอ ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดี เราต้องเป็นแดนที่มีคุณภาพนะครับ ไปบ้านไหนต้องรู้ต้องมีแฟนคลับแน่นอนเพราะเชื่อมั่นว่าไม่ใช่ว่าแค่แดนเซอร์ศิลปินทุกคนก็เหมือนกันอาจารย์นักดนตรีนี่แต่ก่อนไม่เคยได้นะครับไม่มีทิปไม่มีอะไร พอโซเชียลเกิดขึ้นมาอาจารย์นักดนตรีเป็น คนที่ ไม่ได้อยู่เบื้องหลังเลยนะครับ เป็นอยู่เท่าเทียมกับหมอลำแล้ว บ่เบิ่งหมอลำซ้ำซอหาอยู่ถ้าหมอลำแสดงไม่ดีนะเขาไปดูหมอลำเขาดุ้มบักล้ำบักละล้อคนหานักดนตรีอ่ะ พี่ทัพพีตัวของเขาเจ๋บอกเอาอย่ามาเบอร์นะเสียคนโดน
นี่นะครับ
ลงน้ำหมดภาษาคนอยู่ในหัวใจปิดนะ
ทำไมครับ
ขี้เกียจถ่าย
บอกหักโหยามาบักอีสอาสาลาหาพังนั้นมาดิไอ้บ่เก่งก็ปากเนี้ยคนเขาเสียโอ้บ่จังลาเหนืออยู่ทำซึ่งกับสักไปเจ้าเนโนเป็นผู้สอนกับปีก็ไอ้บ่มีไผได้นอนเสือ ขอให้ช่วงบ่ายถูกหวย บอกกันด้วยนะครับพ่อได้880นะครับ
ว้าวพ่อใบหวยแล้วนะครับทุกคน
ไม่รู้แต่พ่อเห็นว่า880ครับ
นะครับ นี่นะครับผมกำลัง
ใครไม่สนใจก็แล้วแต่
ลงมาจากเวทีครับ นี่นะครับผม
พี่ยิวเอาทูบเอาอะไรมาให้พ่อด้วยนะกับแม่
นี่นะครับคุณแม่ นี่นะครับพี่เต้ย นี่นะครับลงมากันแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้น้องแก้วเป็นยังไงบ้างครับ
เปียกค่ะ
เปียกเลยคือเป็นน้ำมนต์
ใช่น้ำมันจากฝ่า
ชุ่มฉ่ำ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แม็ก
นี่นะครับน้องแก้วของเรา
โทรศัพท์แบตเนี่ย2%
ตายแล้วสู้ชีวิตมาก เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆแดนเซอร์กันนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับชุ่มฉ่ำเลย
ฉ่ำเปียก
เปียกกันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างวันนี้ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำค่ะ
ชุ่มฉ่ำ
เปียกมากเลย
หน้าหยือหรือยัง
ยื้อแล้วค่ะ
แต่งหน้าตั้งแต่ตี 5
แล้วตอนนี้หน้า
เปื่อยออกหมดแล้วค่ะ
ไปออกหมดแล้วนี่นะครับผม สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับชุ่มฉ่ำมาก
ชุ่มฉ่ำสุดๆเย็นฉ่ำเลย
ชุ่มฉ่ำหน้าหยือไหมครับ
หยือค่ะเพราะว่าโดนฝนค่ะ
โดนฝนใช่ไหมครับนี่นะครับพี่ๆก็กำลังลงมาข้างล่างกันโอ้โห เซลฟี่กันสวยมาก
ขอทูบด้วยนะพี่เอกนะพี่ยิว
นี่นะครับ
แม่อยู่ไหน
เป็นไงบ้างครับวันนี้ชุ่มฉ่ำไหม ได้ขึ้นหน้ามาไหมครับ
ขึ้นค่ะ
ทำไมเหมือนไม่ขึ้นเลย
ไม่วันนี้แต่งแบบ
แต่ง everyday look เบาๆ อันนี้ คือเป็นขึ้นแบบไม่ขึ้นเลยใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็คือฝนตกแบบชุ่มฉ่ำมาก
ใช่ค่ะมันเลยลอกค่ะลอก
อ๋อ เครื่องสำอางไม่กันน้ำหรอครับเนี่ย คือแม่แม่สปอนเข้าได้นะครับ ถ้าอยากให้น้องได้เครื่องสำอางกันน้ำเนาะเข้าได้ที่ไหนครับ
Facebook ค่ะ
Facebook ชื่อ
จาเมกา ค่ะ
Facebook ชื่ออเมริกานะครับ แล้วอันนี้ Facebook ชื่ออะไรครับเผื่อแม่แม่ส่งเครื่องสำอางกันน้ำมาให้ครับ
เอาเสียงอีพอ
ไนกี้โอเคครับ ฝากแม่แม่เอ็นดูด้วยนะครับ อุ้ยทำไมคนนี้หน้าไม่หลุดครับ ใช้เครื่องสำอางอะไรครับเนี่ยเพื่อนๆหน้าหลุดหมดเลย
พอดีว่าใช้ ไม่รู้
ก็ใช้หลายตัวเนาะวันนี้เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึก
วันนี้อิ่มบุญ
อิ่มบุญรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ขึ้นเวที
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากแต่ว่าเวทีสูงมาก
สูงมากใช่ไหมขึ้นไปเห็นแบบวิวอะไรแบบนี้เลยใช่ไหม อ๋อ
กลัวตกเวทีมากเลย
กลัวมาก
ส้นสูง
ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวอุ้ยคุณพ่อไปทำอะไรแล้วไปดูคุณพ่อกันครับทุกคน เป็นไงบ้างครับวันนี้ชุ่มฉ่ำ
ที่สุด เปียกหมดเลย
นี่นะครับทุกคน เป็นแบบน้ำมนต์เบา
พรมน้ำมนต์แรง
ๆนี่นะครับ พ่อวีกำลังพาทุกคนไหว้ศาลครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ไหว้ปุ๊บฝนมาอีกแล้วครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้สดใสมากเลย
สดใสมากไม่เปียก
ตื่นเช้ามาก
ตื่นเช้า สดชื่น
ให้ไปแต่งผ้าขาวให้แม่
อ๋อเหรอครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่พี่กำลัง ลมมาให้พ่อวีก่อนนะคะ พี่เตยเต้ยวันนี้เป็นไงบ้างครับ ชุ่มฉ่ำ เปียกหมอกยอด ฝนมาอีกแล้วครับพี่ๆ เข้าร่มก่อนนะครับ วันนี้เป็นไงกันบ้างครับ ชุ่มฉ่ำไหม
ชุ่มฉ่ำเลยวันนี้
ชุ่มฉ่ำอิ่มบุญอิ่มใจ พร้อมขึ้นเวทีหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
ได้ขึ้นเวทีแล้วเป็นไงบ้างครับ สูงมากใช่ไหม อ๋อ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์100%นะครับ
ยังไม่ตอกฐานค่ะยังไม่ยืดใส่โล
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เวทีเป็นไงบ้างครับ ได้ขึ้นแล้ว สูงไหมครับ
สง่ามากเสียวมาก
อุ้ยไม่ได้
มันสูงไง
อ๋อ ต้องพูดคำสุภาพนะครับเดี๋ยวโดนแบน เป็นไงบ้างครับ วันนี้ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำครับ
โอ้โห เดี๋ยวต้อง
ขึ้นก็ชุ่มฉ่ำ
ตอนขึ้นก็ชุ่มฉ่ำตอนลงก็ชุ่มฉ่ำนี่นะครับ พี่ๆคือทำงานเต็มที่กันมาก เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้ได้ขึ้นเวทีแล้วสูงไหม สูงมาก โอ้โห ตื่นเต้นไหมครับ คือแบบเห็นวิวเป็นภูเขาเลย โอ้โห เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆคนต่อไปกันนะครับ พี่อากาตุงเป็นไงบ้างครับ วันนี้ชุ่มฉ่ำไหม
เปียกเปียกเลย
เปียกหมดเลยสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้เลิกงามยามดี
เรื่องงานยามดีชุ่มฉ่ำเปียกไหมครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ขึ้นเวทีแล้วสูงไหมครับ
สูงมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
หวาดเสียวไหมครับ เสียวมากที่สุด
มาคอหักนะ
โอ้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 นี่นะครับพี่ๆกำลังมาทำอะไรกันสวัสดีครับพี่เต้ยขึ้นเวทีแล้วเป็นไงบ้างครับ สูงไหมครับ
สูงแล้วก็กว้างมาก
กว้างอ๋อ
สมหน้าสมตาเจ้าภาพแน่นอนครับสำหรับฤดูกาลนี้คือแบบว่ารื้อใหม่หมดหลาย
ใช่ไหมครับผม
ๆ อย่างนะครับพี่น้องมาพ่อจ้างอาจารย์ด้วยครับศิลปินภูไท
ครับ
ฤดูกาล68 69นะครับฝากไปพิจารณาอีกสักหนึ่งวง
ครับผม แล้ววันนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่เช้า
ก็มีฝนนิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าเป็น
อ๋อ
น้ำมนต์
น้ำมนต์นะครับโอ้
ใช่น้ำมนต์ประพรมให้เราจะได้
ผมให้เรา
ปลอดฟ้าปลอดฝนตลอดฤดูกาล
ฟ้าปลอดฝนมีแค่วันนี้วันเดียว
ใช่พรุ่งนี้ก็มันน่าจะหมดวันนี้แหละ
ใช่ไหมครับ
บอกว่าพายุจะเข้าวันที่ 30ถึงวันที่1
อ๋อลุ้นๆกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่เอ้ยมากครับ นี่นะครับผม นี่ก็เป็นแม่ๆนะครับ กับพี่ๆก็กำลังอันนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ